กระทรวงสาธารณสุขควรจะจัดให้มีการ รวมหัวปรึกษาระดมความคิด ในประเด็นเรื่องการประมูล ATK ชุดนี้ นั่นหมายถึง อย. องค์การเภสัช สปสช. โรงพยาบาลราชวิถี กับ ตัวแทนของชมรมแพทย์ชนบท ซึ่งผมเชื่อว่าทุกฝ่ายมีความหวังดีต้องการที่จะเดินหน้าเพื่อให้อุปกรณ์นี้ไปถึงมือประชาชนเร็วที่สุดมากที่สุด แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือความแม่นยำ ทางด้าน อย.และองค์การเภสัชยืนยันว่ากระบวนการประมูลครั้งนี้โปร่งใส ตรวจสอบได้ไม่มีการล็อกสเปค แต่ขณะเดียวกันถ้าหากมีข้อแย้งมาจากชมรมแพทย์ชนบท ที่ไม่ได้แย้งเพียงเพราะเป็นความเห็นต่าง แต่ที่แย้งเพราะมีหลักฐานข้อมูลที่มาจาก เอฟ ดี เอ ที่มาจากฟิลิปปินส์และที่ไปตรวจสอบเรื่องราคาในท้องตลาดด้วย จำเป็นครับที่จะต้องมีการแลกเปลี่ยนหาทางออกร่วมกัน เพราะยังไม่ช้าเกินไป เป็นเพียงการประกาศผลการประมูลราคาต่ำสุดเท่านั้น แต่ว่าที่ประชาชนต้องการทราบคือการประมูลอุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่ความสำคัญที่สุดอยู่ที่ความปลอดภัยและความแม่นยำนั้น เราจะใช้มาตรวัดเพียงราคาต่ำสุดอย่างเดียว ใช่หรือไม่ คะแนนที่ให้กับราคากับคะแนนที่ให้กับความแม่นยำ และคะแนนที่ให้กับบริษัท ที่มาประมูล ที่มาที่ไปภูมิหลังเคยมีประวัติในการ ทำเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ด้านการแพทย์มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนั้น มีความสำคัญทั้งสิ้นครับ เพราะว่าคนที่เข้าประมูลแข่งขันนั้นมีมากกว่าสองเจ้าสามเจ้าแน่นอน และถ้ายึดเอามาตรฐาน ดับเบิลยู เอช โอ มาตรฐาน เอฟ ดี เอ อเมริกา ผมก็เชื่อว่า ประชาชนคนไทยมีสิทธิ์ที่จะได้มาตรฐาน ที่ไม่ต่ำกว่าระดับสากล ถ้าเอาลักษณะว่าก็ถูก คุณภาพอาจจะไม่ได้เต็มที่แต่ถูกเอาไว้ก่อนก็ไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่า ราคาณเจ็ดสิบบาทต่อชุดนั้น มีการไปตรวจค้นก็คือว่าหลายๆประเทศ ยี่ห้อที่ได้มาตรฐาน บางชุด ราคาเพียงประมาณหนึ่งเหรียญสหรัฐหรือประมาณสามสิบห้าบาทเท่านั้น ดังนั้นราคาก็มีคำถาม คุณภาพก็มีคำถาม สำคัญกว่าทั้งสองอย่างคือความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชน ต่ออุปกรณ์ชิ้นนี้ อย่าให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของการ เอาชนะคะคานกัน ท้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญของเราเป็นแพทย์เป็นเจ้าหน้าที่เป็นผู้ที่เกี่ยวข้อง จะต้องเห็นตรงกันข้อหนึ่งครับ ว่า อุปกรณ์เครื่องตรวจ ATK ที่ประชาชนจะต้องใช้เองนั้นเนี่ย จะต้องมีความแน่ใจว่าคุณภาพนั้นสามารถตอบทุกคำถามของประชาชนได้ มิฉะนั้นถ้ามีชุดนี้อย่างเดียวที่มีคำถาม ก็เหมือนกับวัคซีนนะครับพอเกิดคำถามเกี่ยวกับยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง ก็จะมี ความไม่ไว้วางใจยี่ห้อนั้นๆ ก็จะมีการใช้น้อยลงก็จะไม่มีการใช้ ก็จะไปกลายเป็นยี่ห้ออื่นที่อยู่ในตลาด ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประมูลครั้งนี้ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่ามาตรฐานได้หรือไม่ได้อย่างไร ก็จะเกิดความสับสนอลหม่านงุนงง ในหมู่ประชาชนว่าตกลงเราเชื่อใครได้หรือเชื่อใครไม่ได้ หวังว่าทุกฝ่ายจะมานั่งเพื่อที่จะหาทางออกที่ประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุด เร็วๆนี้ครับ